ปูเรียงสินสอดโปรยข้าวตอกดอกไม้ในสินสอดเครื่องมั่นทำพิธีสวมเครื่องมั่นสวมแหวนเป็นพิธีการที่สำคัญต่อเนื่องเรียกว่าพิธีมั่นพิธีแต่งนะคะในพิธีปูเรียงสินสอดนั้นนายพิธีจะได้มีผู้ช่วยในการช่วยปูเรียงสินสอดโดยการนำไม้มงคลใบเงินทองนาคหมากพลูถั่วงาเข้าตอกดอกไม้บรรดามีต่างๆมาปูเรียงให้งดงามเป็นสิริมงคลจากนั้นจะได้นำนะคะสินสอดทองมั่นที่ครอบครัวเจ้าบ่าวได้นำมามาปูเรียงอีกชั้นและผู้เป็นพิธีกรในวันงานก็จะได้บรรยายและบอกถึงความหมายของแต่ละเครื่องของอันเป็นสิริมงคลเหล่านั้นว่ามีความหมายอย่างไรในเชิงอำนวยอวยพรจากนั้นเมื่อปูเรียงสินสอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคู่บ่าวสาวก็จะได้ยกพานสินสอดทองมั่นไปหาคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายเฒ่าแก่ฝ่ายหญิงฝ่ายชายให้ท่านได้โปรยข้าวตอกดอกไม้ลงในพานสินสอดทองมั่นตามที่พิธีกรได้กล่าวออกไปว่าข้าวตอกถั่วงาไม้มงคลเหล่านั้นมีความหมายอย่างไรเพื่อรับคำพรจากท่านให้ท่านได้กล่าวอย่างงดงามเป็นสิริมงคลในวันเริ่มต้นสร้างครอบครัว